สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า มีคนเต้นแร้งเต้นกาอิจฉาคุณนะคะแถมยังส่งเสียงคำรามเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะก็พลังงานเรดาร์ของแม่หมอนะตรวจจับได้ว่ามีพลังงานของคนเต้นแร้งเต้นกานะคะเมื่อเช้านี้ส่งเข้ามาเนาะก็เลยต้องทำคลิปแบบนี้นะคะแต่ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางเนาะเราก็อยากรู้ว่าเขาเป็นใครนะตรวจสอบลัคนาราศีของเขาคนนั้นนะ ลัคนาราศีของคุณและเขาคนนั้นแคปริคอนราศีมังกรชาวธาตุดิน ซัสซิตริสราศีธนูชาวธาตุไฟนะคะ Water ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ไฟชาวธาตุไฟเมษสีธนู Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล Earth ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร Scorpio ราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา หรือว่าเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ได้มีเลข 8 เลข 4 เลข 9 เลข 10 เลข 16 23 24 แล้วก็ 26 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นเขาเนี่ยนะคะเป็นใคร บางทีอาจจะเป็นคนใกล้ตัวของเราก็ได้เนาะ ตรวจสอบอักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นของคุณและเขานะคะ ตัว U ตัว Z ตัว C ตัว N V H เฮาบ้าน ตัว O ตัว X ตัว C ตัว A ตัว S O ตัว Y ตัว I มีหรือเปล่านะ มีคนที่คุณรู้จักหรือเปล่านะคะ ฟังไม่ทันแคปหน้าจอไว้เนาะ เรามาตรวจสอบพลังงานของคนที่มาเต้นแรงเต้นกา นะคะใส่คุณเนาะอาการเขาเป็นยังไงเขาเป็นใคร พลังงานของเขาคนนี้เป็นใครนะ หน้าไพ่พอที่จะตรวจสอบได้ไหม ว่าพลังงานของคนที่มาเต้นแรงเต้นกา นะคะ ใส่เราเนี่ยนะเขาเป็นใครกันแน่เรารู้จักเขาเป็นพิเศษหรือเปล่า ถ้าเป็นพลังงานแบบไกลๆนะคะแวะเวียนเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะคะยินดีต้อนรับนะ คอมเมนต์แล้วอย่าลบออกนะจ๊ะ แน่จริงอย่าลบออกนะจ๊ะใครคอมเมนต์แล้วอ่ะนะคะใครมาเต้นแรงเต้นกา ใส่แม่หมอเมื่อเช้านี้นะคะอย่าลบออกนะ เดี๋ยวเราเจอกัน พลังงานของคนที่เข้ามาเต้นแร้งเต้นกานะคะ เพราะว่า มีพลังงานของความเป็นคนพลังลบอยู่อะนะคะ toxic อยู่เนาะเขาเป็นใครคนคนนี้เราจะรู้จักเขาไหมอะ10 ดาบ in reverse เป็นไรจ๊ะThe Fool นะคะ เจ็บปวดมาจากไหน เธอนั้นเจ็บแสนสาหัสเจ็บปวดนะคะ เป็นพลังงานของคนที่โอ้โหเนาะโดนมานะ โดนนะคะ โดนคนอื่นกระทำชำเรานั่นแหละนะคะ ก็โดนบุคคลอื่นนะคะคอมเมนต์ หรือว่าทำให้เขาไม่สบายใจอะนะคะก่อนที่เขาจะมาเป็นคนแบบนี้ เขาน่าที่จะเจอมาแล้วเหมือนกันนะคะเขาน่าจะเป็นคนที่แบบทำงานโซเชียลเหมือนกันเนาะ แล้วก็โดนคอมเมนต์โดนว่าร้ายนะโดนต่อว่าต่อขาน ว่าทำงานแบบนี้ทำงาน หรือว่าอาจจะเป็นหมอดูยูทูบเบอร์ดูดวงอะไรก็ได้ของเขาอะนะเป็นนักร้องทำโซเชียลนะร้องดำทำเพลงเขาก็แสดงของเขาไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละนะแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เขา นะคะเสียหายหายว่าร้ายเขา แล้วคนนี้ก็คงจะเหมือนกับว่าเครียดอะนะคะ ฉันก็ทำ สุดความสามารถของฉันแล้วนะฉันเรียนรู้มาแบบนี้ฉันก็ทำแบบนี้แหละนะคะคือตั้งใจทำสุดฝีมือเลยแต่ก็โดนคอมเมนต์ว่าเสียหายหายนะคะโดนต่อว่าต่อขาน ไม่รู้ว่าจะไประบายที่ไหนนะไม่รู้ว่าจะไปเอาออกที่ไหนพลังงานลบอะมาเอาออกที่แม่หมอจ้ะนะมาคอมเมนต์เนาะมาฟังกันนะมาเรียนรู้มาศึกษามาเล่าให้กันฟังมาเล่าสู่กันฟัง นะคะว่าเจออะไรมานะคะเขาคอมเมนต์แบบนี้ถ้าเรามีอาชีพแบบยูทูบเบอร์หมอดูนะคะทำงานโซเชียลอะไรเนี้ยมันก็ต้องเจอคนที่แบบปากร้ายนะเข้ามาคอมเมนต์ ต่อว่าตินะติเตียนอะไรบ้างแหละนะคะฉะนั้นสิ่งไม่ดีอ่ะเราก็ไม่ต้องไปรับมันแต่เราสามารถที่จะปรับปรุงตัวเองนะคะให้มันดีขึ้นได้นะ หรือว่าสิ่งที่เราทำดีอยู่แล้วนะคะเราคิดว่ามันดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาไม่ว่าเขาจะพูดเขาจะว่าอะไรก็ช่างเขาฉะนั้นนะคะการที่ คนคนนี้นะเต้นแร้งเต้นกาเนี่ยนะคะมาระบายออกที่คนอื่นเนี่ย มาคอมเมนต์มาเหมือนกับว่ามาอยู่ใน มาระบายความรู้สึกในพื้นที่ของแม่หมอเนี่ยนะแม่หมอก็ไม่ว่าอะไรนะยินดีต้อนรับแต่ถ้าหากจะกลับไปปรับปรุงตัวเองอ่ะจะเอาคอมเมนต์ของคนอื่นหรือว่านะคะการที่ตัวเองมาคอมเมนต์แม่หมอเนี่ยคือตัวเองนะคะ ไปปรับปรุงตัวเองก่อนแล้วกันนะไปพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองก่อน นะคะก่อนที่จะมาคอมเมนต์นะไม่ดีใส่ นะคะ คือมันเหมือนกับว่าเป็นการที่เราสร้างเวรสร้างกรรมในรูปแบบของคำพูดนะคะ แม้จะเป็นการพิมพ์ก็เถอะ เนาะคือแบบแม้จะพิมพ์นะคะแต่ว่าคือไม่ได้พูดก็ผิดเหมือนกันนะคะ เวรกรรมเหมือนกันนะเป็นกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ตัวเองนะเวลาที่แบบโดนคนอื่นคอมเมนต์นะใส่ร้ายป้ายสี นะคะไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็นำไปปรับปรุงตัว นะคะ แต่คือมาคอมเมนต์ใส่แม่หมอเนี่ยแม่หมอไม่รู้เรื่อง นะคะ คุณจะโมโหคุณจะโกรธใครมาคุณจะ รู้สึกแย่กับตัวเอง ผลงานของตัวเอง ยังไงก็ไม่ควรที่จะมาลงในพื้นที่ของคนอื่น สร้างเวรสร้างกรรมกับคนอื่นนะคะ แล้วก็ไปหาว่านะคะ คนอื่นเนี่ยขโมย หัวข้ออะไรบางอย่างของตัวเองมาทำนะคะ คนเรามันคิดเหมือนกันได้ นะคะ หัวข้อเนี่ยคือเราไม่ได้กำหนดตายตัวว่าใครจะเอาไปทำยังไง เนื้อหาในการพูดต่างหากล่ะที่สำคัญ นะคะ จะเล่านะเรื่องราวยังไงให้มันตรงกับคนที่เข้ามาฟังอะนะคะ แล้วเป็นการดูดวงชะตา โดยที่แบบเราทำคลิปฟรีเหมือนเราเล่านิทานนี่แหละ นะคะ เราจะเล่านิทานยังไงให้มันตรงกับชีวิตของเขา นะคะ ฉะนั้นตัวเองต้องไปปรับปรุงตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่ามาต่อว่าต่อขานหัวข้อแม่หมอนะคะ คือเรามันคิดเห็นตรงกันได้ หรือเราสามารถที่เอาหัวข้อของกันไปทำได้เหมือนกัน นะคะ แล้วนะ คือไม่กำหนดนะคะว่าห้ามเอาไปได้เอาไปทำเลย นะคะ แต่ว่าเนื้อหาที่พูดออกมาแสดงออกมา มันจะทำให้คนฟัง นะคะ ติดใจคุณ อันนั้นคือมันความสามารถพิเศษของคุณ นะ แต่ส่วนหัวข้อที่แม่หมอเอามาทำเนี่ย คือเราก็เปิดตามหน้าไพ่แล้วเราก็เลือกเล่าเรื่อง นะให้มันตรงกับหัวข้อนะที่คนฟังเข้ามาฟังก็แค่นั้นเอง ฉะนั้นถ้าหากคุณยังไปเต้นแร้งเต้นกาใส่คนอื่น หรือว่าใส่แม่หมอเนี่ย หรือว่าบางคนบางท่านคือแบบเหมือนบางทีเราอาจจะมองคนอื่นผิดๆนะคะว่าเขา เลียนแบบเราหรือเปล่าเขาทำแบบเราหรือเปล่านะแล้วเขาได้ดีเนี่ยมันก็คือความสามารถของเขา ฉะนั้น จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แล้วถ้าหากสิ่งใดนะมันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องไปปรับปรุงตัวเองแล้วนะไม่ใช่มาโทษคนอื่นนะคะเสียหายหายแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ ใครมาเต้นแรงเต้นกา พลังงานของคนเมื่อเช้านี้ นะที่เข้ามาเต้นแรงเต้นกาใส่แม่หมอ นะคะ เคยเจอไหมพลังงานของ ผู้หญิงผู้ชายที่แบบเขารู้สึก เจ็บปวดเสียใจนะคะเขาไม่มีความสุขเนาะเขาอาจจะโดนคอมเมนต์หรือว่าอาจจะโดนคนอื่นว่าเสียหายหายแล้วเกิดความเครียด พลังงานของเขาคนนี้เป็นใครกันจ๊ะ 9ถ้วยนะคะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะ คือเวลาปกติก็อัธยาศัยดีอะพูดจา friendly สนุกสนานชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยว เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ เป็นคนที่เหมือนกับว่าศึกษาหาความรู้ นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบชอบเรียนรู้ชอบส่องชอบดู ชอบสนใจชีวิตของคนอื่นนะคะ ก็เข้ามาดูผลงานของคนอื่นเรื่อยเปื่อยนั่นแหละนะคะ เข้ามาดู ผลงานนะความรู้ความสามารถของคนอื่น แล้วก็จะนำไปปรับเปลี่ยน นะคะ ในผลงานของตัวเองด้วย ก็เป็นบุคคลทั่วไป นะพลังงานของคนคนนี้หรือว่านะ ถ้าหากคุณมีคนแบบเนี้ยนะคือแบบนิสัย friendly นะทำตัวเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะทำตัวเหมือนเป็นคนใจดีนะทำตัวเหมือนชอบออกคำสั่งนะเป็นหัวหน้านะเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยนะชอบสั่งชอบสอนเป็นหมอดูไพ่ยิปซีได้นะพลังเมื่อเช้านี้พลังงานเมื่อเช้านี้ นะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่เหมือนชอบเรียนรู้นะคะแล้วก็ชอบดูคนโน้นทีคนนี้ทีชอบส่องคลิปคนนั้นทีคนนี้ทีเพื่อที่เอาไปปรับเปลี่ยนนะคะผลงานของตัวเองนะคะอยากชนะอยากมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะแต่ว่าคุณเล่นเข้ามาคอมเมนต์แบบเนี้ยนะคะมันไม่น่ารักเลยมันไม่ใช่ครูบาอาจารย์นะมันเป็นกลายเป็นอันธพาล กลายเป็นคนพาลนะที่มาในคราบนักบวช นะคะเมื่อเช้านี้นะคะ คือทุกอย่างที่คุณทำมันคือเวรกรรมทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็บางคนท่านก็อาจจะเจอเพื่อนนะสังคมรอบข้างที่เป็นพลังงานเหมือนคิดว่าตัวเองนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์ สามารถสั่งสอนคนอื่นได้เพราะว่ามีอายุเยอะ นะคะแต่ก็ใช้คำพูดเหน็บแนมคนอื่นนะสั่งสอนคนอื่นเนี่ยก็เป็นเวรกรรมในเรื่องของการพูดเหมือนกันนะใครที่เจอแบบเพื่อนที่ชอบที่จะข่มนะชอบที่จะใช้อายุนะใช้อายุงานมาข่มเหงเราอะนะแล้วก็คิดว่าเราไม่รู้คิดว่าเราไม่สู้อะไรเงี้ยนะแต่ที่ไหนได้คือแบบเขาสร้างเวรกรรมด้วยตัวเขาเองนะคะบางคนบางท่านเจอเพื่อนร่วมงานบางคนท่านเจอเพื่อนในศาสตร์แขนงเดียวกันนะคะเป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอดูเหมือนกันนี่แหละทำ YouTube นะคะเหมือนกันก็มาส่องมาดูแล้วก็มาคอมเมนต์แล้วก็หาว่าเราไปขโมย นะคะหัวข้อของเขามานะคะ มันก็มีความที่แบบนะคะดูว่าหัวข้อไหนที่สามารถที่จะทำให้ ตรงกับ คนที่เข้ามาฟังได้นะมันก็ไม่ตายตัวใช่ไหมไม่ได้มีการจดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็เอาไปทำได้แต่ว่าเนื้อเรื่องเนื้อหาที่เปิดไพ่เนี่ยมันจะตรงกับ คนที่เข้ามาฟังคลิปไหมนะคะก็เป็นเหมือนกับว่าเราจะสุ่มจับไพ่นะคะออกมาเล่าเรื่องราวให้ตรงกับคนฟังหรือเปล่านะคะถ้าตรงกับคนฟังเยอะพลังงานตรงกันก็มีคนเข้ามาดูเข้ามาฟังเข้ามาชื่นชมเข้ามาติดตามเยอะนั่นเองมันอยู่ที่ผลงานของคุณ นะคะหัวข้อก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างขึ้นมา เนาะลองดูซิว่าพลังงานคนคนนี้ เขาเต้นแร้งเต้นกาเนี่ยนะคะ อาการของเขาเป็นยังไง โอ้โหนะคะดุดันนะคะ ฟาดฟันเลยอะนะตั้งใจที่จะเข้ามาแบบเข้ามา สร้างปัญหาสร้างเรื่องสร้างราวนะคือฉันมั่นใจในคำพูด นะในความรู้ความสามารถของฉันนะคะฉันตัดสินใจเขาใช้นะความคิด นะคะ การกระทำของเขาตัดสินคุณโดยที่แบบว่าตั้งใจต่อว่าต่อขานคุณเลยนะตั้งใจที่แบบเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแย่เลยนะคะเนี่ยขโมยหัวข้อฉันมาทำไม ขโมยไอเดียฉันมาทำไมนะคะเพื่อที่จะ ให้คุณหยุดทำ นะให้คุณหยุด เพื่อที่จะได้ไม่มีคนนะคะไปติดตามคุณอะไรเงี้ยด้วยหัวข้อที่ มันตรงกับเขาด้วยนะคะบางคนท่านคือแบบพลังงานตรงกันกับแม่หมอก็เข้ามาฟัง บางคนก็ไม่ตรงก็คอมเมนต์ดุด่าว่ากล่าวไม่เป็นไรนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นั่นแหละแต่ก็ขอบคุณทุกๆคนทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ นะคะแสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะอะไรที่มันไม่ตรง ไม่แม่นยำก็จะเอาไปปรับปรุงนะไปใช้ไปปรับเปลี่ยน นะคะหัวข้อแล้วคนคนนี้ก็เข้ามาเหมือนจะตักเตือนเหมือนจะสอนจะบอกอ่ะห้ามเอาของฉันมานะห้ามเอาหัวข้อฉันมานะ เอาของคนอื่นมาสินะคะประมาณนี้เลย นะคะคือสั่งเลยห้ามเลยนะคะอย่ามายุ่งกับหัวข้อของฉัน นะคะแต่คือแบบไม่รู้คุณเป็นใครอะเนาะนะคะเราก็ไม่รู้ว่าช่องของคุณคือช่องอะไร นะคะ แล้วเราเอาหัวข้อคุณมาในรูปแบบไหน นะมีตรงกันบ้างไหม นะก็ดูนะคะแต่ว่าเรื่องราวเราไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบทุกคำพูดได้ นะแล้วก็นะเราต้องเหมือนกับว่ายอมรับด้วย ถ้าแบบช่องของคุณเนี่ยมันดีจริงมันดังจริง นะคะมันแม่นจริงก็มีคนติดตามแหละนะคะก็รอดูนะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะคือเวรกรรมบาปกรรมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีจริงนะ คุณทำอะไรก็ได้อย่างนั้นน่ะนะคุณมาระรานคนอื่นเขา นะคุณสร้างเวรสร้างกรรมกับคนอื่นสร้างความเจ็บปวดเสียใจ สร้างความไม่สบายใจให้กับคนอื่นเนี่ยนะคะมันก็ต้องเหมือนกับว่าคุณก็ต้องได้รับเวรกรรมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราเหมือนกันเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเรามีครูบาอาจารย์ฉะนั้นนะทุกคนทุกท่าน อย่าไประรานคนอื่นอย่าไปหาเรื่องคนอื่นอย่าไปเต้นแร้งเต้นกาใส่ช่องคนอื่นเด็ดขาดไปรับฟังไปเรียนรู้ไปศึกษาเขานะแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยน adapt ใช้กับผลงานของตัวเองหรือว่าบางท่านมักที่จะไปเจอคนที่แบบ เหมือนเขาคิดว่าตัวเขาเก่ง นะตัวเขาดีตัวเขาเด่นนะตัวเขาทำงานนานและนะคะอายุงานก็นานแล้วนะอยู่มาตั้งนานเก่าอ่ะเจอพวกเก่าอ่ะนะคะเก๋าเก๋ากิ๊กโกอะไรเงี้ยนะคะก็ประมาณที่แบบไปข่มคนอื่นเงี้ยนะคิดว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถ นะคะก็เลยมีการที่แบบโอ้โหเต้นแร้งเต้นกาใหญ่เลยนะอย่าเอาคอนเทนต์ฉันมานะอย่าเอาหัวข้อฉันมานะบางคนท่านเนี่ยเจอในเพื่อนที่ทำงานด้วย นะคะบางคนบางท่านก็เจอในอาชีพเสริม นะคะหมอดูอะไรเงี้ยนะคะคือแบบใน YouTube บ้าง ในเพจนะ Facebook ต่างๆบ้างนะคะนักเลงคีย์บอร์ดก็เยอะด้วย บางคนบางท่านก็เป็นแบบสายอาชีพเดียวกันก็มีนะคะคือแบบมีความคอมเมนต์อะไม่อยากจะให้คนอื่นดังเด่นดัง นะก็มีการเตะตัดขาก็มี นะเพื่อที่จะทำให้คนเนี้ยนะคะเขาไม่มั่นใจในตัวเอง นะคะอาชีพ นะทุกอาชีพอะนะคะทุกคนเรียนศึกษามากันหมด แต่มันอยู่ที่ว่านะระดับ ครูบาอาจารย์ระดับนะตัวคุณเองเนี่ยจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันแบบไหน เอามาทำในรูปแบบของ ความซื่อสัตย์ นะคะ สอนเยียวยาฮีลลิ่งคนอื่นได้อย่างไร นะคะก็ต้องเหมือนกับว่ายึดมั่นถือมั่นในคุณธรรมความดีด้วยนะคะ เป็นหมอดูก็เข้ามาเยียวยา นะคะแล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายพวกเน็ตพวกอะไรเนี่ยค่าไพ่ยิปซีค่าอะไรเงี้ยก็เลยต้องมีการเก็บค่าครูค่าดูดวงนะคะมันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆโดยที่แบบฟรีแล้วดีอ่ะ นะคะมันก็มีน้อยฉะนั้นทุกคนต้องกินต้องใช้นะคะเราจะบอกว่าหมอดูนะหลอกลวงไม่ได้นะมันก็มีค่าครูไงถ้าอยากจะดูดวงชะตาส่วนตัวนะคะไม่มีใครมาหลอกลวงหรอกไม่มีใครอยากจะสร้างเวรสร้างกรรม นะคะ คือแบบก็มีผลงานนะที่แบบมีลูกค้าเข้ามานะคอมเมนต์ตรงนะคะแล้วก็มีลูกดวงส่วนตัวด้วยนะประมาณ 20-30 ท่านที่ดูดวงทุกเดือนนะคะก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างจะแม่นแล้วก็ต้องแม่นยำแล้วก็ตรง นะคะ ฉะนั้นนะอย่ามาสร้างเวรสร้างกรรมให้กันเลยดีกว่านะดูอยู่เฉยๆดูอยู่ห่างๆในพื้นที่ของคุณแล้วก็เอาการอ่านไพ่นะเรียนรู้การอ่านไพ่ศึกษาการอ่านไพ่ นะคะไป adapt ใช้กับผลงานของคุณ นะเพื่อความสำเร็จเพื่อความเจริญก้าวหน้า นะอย่าเข้ามาแบบ ใช้ account หลุมอะนะคะเข้ามาด่าเข้ามาต่อว่าสร้างเวรกรรมต่อกันเลยอะมันไม่ดี นะคะคืออาชีพทุกอาชีพอะเขาก็มีเกียรติแล้วก็มีศักดิ์ศรีนะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่แบบทำมาตั้งนานแล้วหลายคนหลายท่านคือเติบโตมาเพราะว่าอาชีพยูทูบเบอร์หมอดูนี่แหละ นะมีกินมีใช้เพราะว่าอาชีพนี้มีครูบาอาจารย์สอนสั่ง นะคะมีไพ่ยิปซีนะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ นำมานะใช้ในการดูดวงก็ซื้อมาทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีใครแจกฟรีนะ ไม่มีใครให้ฟรี นะคะ คือแบบไม่ได้มีใครที่จะมาเหมือน เรียกว่า พิศวาสอะไรขนาดนั้นนะคะ ทุกอย่างต้องใช้เงินนะใช้ความรู้ใช้ความสามารถใช้ความเข้าใจใช้การเรียนรู้เสียเวลามานะคะ ฉะนั้นก็อยากจะให้คนที่แบบเต้นแร้งเต้นกาเนี่ย คุณก็ต้อง รู้จักนะคะระงับยับยั้งอารมณ์ความรู้สึกนะคะ มีวุฒิภาวะนะความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย นะคะ หรือว่าถ้าแบบ การคอมเมนต์ของคุณ หรือว่าการแสดงออกของคุณอะนะเหมือนเป็นคนปกติเลยนะ ภาษาไทยถูกต้องมากนะคะ ก็มีผิดบางคำนั่นแหละ แต่ก็ไม่ถือสา แต่ว่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนปกติเนี่ยแหละ ฉะนั้นเวรกรรมมันมีอยู่จริงนะคะทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ในสิ่งที่คุณนะคะก่อกวนคนอื่นเขาสร้างความเสียหาย สร้างความรำคาญใจให้คนอื่นเขา คุณก็ต้องได้รับผลกรรมตรงนี้ The Wheel of Fortune รวมทั้ง 3 ดาบ นะความเจ็บปวดจะสะท้อนย้อนกลับไปหาคุณ นะคะ เราให้อภัยนะ แต่เรานะ คือบอกไว้เลยว่าคุณต้องได้รับเวรกรรมของคุณนั่นแหละนะคะ ก็การที่คุณมาเต้นแร้งเต้นกา หรือว่าบางคนท่านเนี่ยเจอพลังงานคนที่แบบเหมือนอิจฉา นะคะ อิจฉาจากเพื่อนที่ทำงานเนี้ยใช่ไหมนะเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่ทำงานที่เขาคิดว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์ อายุมากกว่าคุณมาสอนมาสั่งคุณด้วยความที่แบบ ตัวเขาใช้การตัดสินใจของเขาเองอ่ะคิดว่ามันถูกต้องแล้ว นะคะ มาตัดสินคุณ นะแต่ที่ไหนได้นะ บางคนบางท่านคือแบบ แม้จะเหมือนอยากจะสอนจะสั่งเราอะแต่เหมือนกับว่าต่อว่าต่อขานเราอะนะทำให้เรารู้สึกแย่ใช่ไหมทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะต่อหน้าคนอื่นเนี้ยนะก็นะทำสร้างความที่แบบเป็นเวรกรรมนะสร้างความไม่สบายใจให้กับเราก็เป็นเวรกรรมอย่างหนึ่งนะ การที่แบบ เขามาต่อว่าคุณเนี่ยนะเขาก็สร้างเวรสร้างกรรมโดยที่เขาไม่รู้เนื้อรู้ตัว นะเวรกรรมจากคำพูดเนี่ยสร้างง่ายมาก นะความคิดคำพูดเนี่ยนะสร้างเวรกรรมได้ง่ายมาก แล้วก็นะสร้างได้ทุกวันด้วย แต่กรรมดีนี่ทำยากยากนะคะ กรรมดีนี่คือแบบ นะไม่ค่อยอยากจะทำกันหรอก นะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบชอบไปคอมเมนต์นะชอบไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขา นะสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับว่า สิ่งนี้จะสะท้อนย้อนกลับเขาไปในรูปแบบของเจอบุคคลที่แน่กว่านะคะ เจออะไรที่มันแน่กว่าเจ้ากรรมนายเวรที่มองไม่เห็น นะทำร้ายเขานะคะสกัดกั้นเขา นะปิดกั้นชื่อเสียงความสำเร็จของเขานะคะ คือเข้ามาคอมเมนต์เพื่อที่จะระบายแล้วก็ไปเงี้ย นะสร้างความเจ็บปวดสร้างความเสียใจ สร้างความอับอายขายขี้หน้านะให้แล้วก็หายไปเนี่ยมันไม่ได้นะ นะคะต้องรู้ด้วย ต้องรับรู้ด้วยนะว่าเวรกรรมมีจริงนะคะ ก็สำหรับใครเดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำกันดีกว่า ถ้าเราเจอคนที่แบบเต้นแร้งเต้นกาแบบเนี้ยนะส่งเสียงคำรามคอมเมนต์หรือว่าดูด่าว่าเราโดยที่เรา ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะนะคะ The Star นะคะต้อง ปลอบใจตัวเองนะคะเยียวยาตัวเองหรือว่าเหมือนกับว่าให้อภัยเขานั่นแหละนะอโหสิกรรมให้เขาให้อภัยเขานะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนดีนะเราคิดดีพูดดีทำดีแล้ว เราไม่ต้องไปใส่ใจเขาเลยนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนที่ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตของเราไป นะคะการเป็นคนดีเนี่ยนะคะมันต้องเหมือนกับดีตลอดอ่ะดีให้คนอื่นได้เห็นมันก็จะมีคนเห็นเราแหละนะมีเพื่อนร่วมงานที่เขาเห็นว่าเราเป็นคนดีนะคะส่วนคนไม่ดีเนี่ยมันก็มีเจ้ากรรมนายเวรด้วยเห็นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผีเทวดาเห็นนะคะแม้เขาจะแอบทำเนี่ยนะแอบทำร้ายคนอื่นนะแอบปองร้ายคนอื่นแอบใส่ร้ายคนอื่นแอบนินทาคนอื่น นะสุดท้ายแล้วแม้จะไม่มีใครรู้แต่ตัวเขาก็รู้ นะเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะผีป่าก็รู้นะคะมันไม่สามารถที่ทำให้คนคนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เพราะมัวที่แต่นะมาเต้นแร้งเต้นกาอิจฉาคนอื่นเขานะคะสร้างความทุกข์ใจให้กับคนอื่นเขา นะแล้วก็เนี่ยเจ็ดดาบคือแบบ แอบทำอะไรลับหลัง นะคะแอบคิดว่าไม่มีใครรู้ใช่ไหม นะคะรู้สิทำไมจะไม่รู้ นะคิดว่าตัวเองแบบทำให้คนอื่นแบบเจ็บปวดเสียใจ นะคะ แต่ถ้าไปทำกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ที่เขาแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองเนี่ยนะก็ระวังเวรกรรมเนาะเวรกรรมตามทันนะคะ ก็คุณนะคนที่มาเต้นแร้งเต้นกาเนี่ยก็เหมือนเปรียบเสมือนสัตว์ป่านะคะที่แบบไม่มีความเป็นมนุษย์ เรียกว่าไม่รู้จักบาปบุญไม่รู้จักเวรกรรม นะคะทำแบบนี้คือ เป็นคนปกติแต่อยากเป็นคนไม่ปกติ นะคะเต้นแร้งเต้นกานะคะ โกรธเกลียดชิงชังอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสี นะคะ ต้องไปปรับปรุงทัศนคติใหม่ ไปคิดใหม่ไปทำใหม่ไปเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ นะคะถ้าเป็นระดับครูบาอาจารย์เป็นหมอดูด้วยกันเป็นคนที่ทำโซเชียลยูทูบเบอร์ด้วยกันก็ต้อง นะคะต้องฟังแล้วก็ต้องเอาไปเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะเวรกรรมมีจริงนะ ครูบาอาจารย์ของคุณไม่รักคุณหรอกนะคุณทำตัวไม่น่ารักแบบนี้ นะถ้าเข้ามาคอมเมนต์คนอื่นแบบนี้นะคะเหมือนเด็กไม่รู้จักโตอ่ะ นะเหมือนเด็กอนุบาลน่ะ นะที่ไม่รู้จักระงับยับยั้งนะคะยังมีความอิจฉาริษยาคนอื่นอยู่ นะคะจะเป็นหมอดูจะเป็นครูบาอาจารย์ได้ยังไง นะ เอาไปปรับเปลี่ยนนะเปลี่ยนแปลงตัวเองซะ นะคะไม่ต้องใช้ account หลุม account ปลอมมาคอมเมนต์ไม่ดีไม่น่ารักเลย นะคะ ถ้าเจอพลังงานของคนแบบเนี้ยอโหสิกรรมให้เขาไปนะสักวันหนึ่งอ่ะเขาก็จะได้รับผลกรรมของเขาเองนั่นแหละ ฟังไปเป็นการทางนะเป็นแนวทางเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ